Travel in an Inflate a Bull เราจะต้องเดินทางโดยใช้เจ้าวัวลมจำนวน สองร้อย เมตร เราจะหาเจ้าวัวลมนี้ได้จากการเปิดกล่องธรรมดาหรือว่ากล่อง ไอ โอ ก็มีนะคะ กล่อง ไอ โอ เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งที่ Coney Complex หรือว่าจะเป็นที่ Satellite Station แบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ จะไปที่ไหนก็ได้ หรือเพื่อนๆจะไปซื้อกับ Rick Sanchez ก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวทรายจะเอา location ของ Rick Sanchez ไว้ให้ที่หลังแล้วกัน เดี๋ยวทรายจะให้ดูไอ้วัวลมนี้ก่อนแล้วกันค่ะ อย่างตานี้ก็มาเปิดกล่อง ไอ โอ ไปหนึ่งอันไม่เจอนะคะ แต่ว่ามาเปิดกล่องธรรมดาเนี่ยเจอเลย จากนั้นเพื่อนๆทำอะไรคะ ก็ถือไอ้เจ้าวัวลมไว้ในช่องเก็บของช่องไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เตรียมตัวไปเดินทางกันได้เลยค่ะ ก็วิธีการใช้งานไม่มีอะไรมากนะคะ ใส่วัวลมไว้ที่ช่องเก็บของ จากนั้นก็กด Space Bar สองครั้ง แล้วมันก็จะกลายเป็นวัวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็เดินทางไปให้ครบ สองร้อย เมตร จากนั้นก็จะผ่าน quest ค่ะ ถ้าสมมุติว่าโดนยิงแล้วก็วัวแตกก่อนใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันจะมีเวลานับถอยหลัง ก็คือมันจะนับถอยหลังไปจนกว่าที่มันจะหมด delay นะคะ เมื่อมันหมด delay เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้วัวได้อีกครั้งหนึ่งโดยมันจะมีเสียงติ๊งๆบอกค่ะ และวิธีการกดออกจากวัวลมนะคะ ก็คือการกด E ปุ่มเดียวกับที่เพื่อนๆใช้ออกจากพวกยานพาหนะนะคะ ไอ้วัวลมเนี่ยเวลาที่เราใช้ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีการหมดด้วยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นแถบ แต่ว่า สองร้อย เมตรเนี่ย ตัวหนึ่งยังไงก็สบายๆค่ะ ถ้าสมมุติไปเป็นตี้แล้วก็มีใครเจอก่อนใช่ไหมคะ สามารถเอามาแบ่งๆกันใช้ได้นะ ทรายก็ชอบไอเทมนี้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันน่ารักดีค่ะ แบบเนี้ย สองร้อย เมตรค่ะ สู้ๆ ส่วนใครที่เปิดหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้กับ Rick Sanchez Rick Sanchez นี้จะอยู่ที่ Satellite Station ที่อยู่ทางด้านล่างของไอพื้นที่ม่วงๆกลางแมปนะคะ ก็ Rick Sanchez จะอยู่ที่อาคารหลังใหญ่นะคะ ด้านบนเลย อ่า นี่นะคะ มาคุยแล้วก็ซื้อได้ ยี่สิบห้า ทอง โดยที่ หนึ่ง แมตช์เนี่ยจะขายแค่ตัวเดียวนะ ถ้าเกิดมีคนซื้อตัดหน้าไปแล้วก็จะไม่สามารถมาซื้อได้ค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆสามารถช่วย support ไซได้โดยการไปที่ Item Shop กดที่ Support a Creator ทางด้านขวาล่าง พิมพ์ Beauty and the Bed ในช่องนี้แล้วก็กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ การใส่โค้ดให้ทรายก่อนที่จะซื้อสินค้าด้วย V-Bucks เนี่ย เมื่อเพื่อนๆซื้อของทรายก็จะได้ค่าขนมนะคะ หรือถ้าใครอยากจะ donate ผ่าน True Money Wallet ก็สามารถ donate มายังเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลย ทรายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ